รายงานภารกิจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี รอบเดือนพฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ปฐมนิเทศและมอบโอวาทแก่ผู้สอบแข่งขันได้เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วยที่มารายงานตัวจำนวน 4 ราย ในสาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ 2 ราย และชีววิทยา 2 ราย ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชากร สพม.สระบุรี วันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุลภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมรับชมถ่ายทอดสดพิธีเปิดความร่วมมือและปฏิบัติการตรวจร่วมนักเรียนปลอดภัย ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด ซึ่งมีนายยุทธนา โพธิวิหค ปลัดจังหวัดสระบุรี เป็นประธาน และประชุมเพื่อหารือความร่วมมือ ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชากร สพป.สระบุรี เขต 1 โดยมีพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ บริเวณพื้นที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ วันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุลภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อเป็นผู้นำด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับสูง ซึ่งจัดโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท.เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำด้านการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในพื้นที่ ณ ศูนย์พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำจังหวัด ทั้งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเข้าร่วมการอบรม ณ อาคารจงรักนฤบดินทร์ โรงเรียนเทพศิรินทร์ภูแคสระบุรี วันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การจัดทำเว็บไซต์ด้วย Google Sites เพื่อรองรับการประเมินผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์ WPA เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม การใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการในสถานศึกษา ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีนโยบายขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาระดับพื้นฐาน โดยให้ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จังหวัดสระบุรี ดำเนินการจัดอบรม ณ ห้องประชุมกชพร โรงเรียนสุธีวิทยา วันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการสอบคัดเลือก และอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้การต้อนรับ ดร.พัฒนพัฒนทวีดล รองเลขาธิการ กพฐ.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี พุทธศักราช 2568 หน่วยสอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีการเปิดรับสมัครเข้ารับการคัดเลือกใน 5 สาขาวิชาเอก รวมจำนวน 7 อัตราเข้าสอบ 28 ราย ขาดสอบ 1 ราย และเวลา 13 นาฬิกา นายณัฐพล บุตรดาพันธ์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษ สำนักงาน ปปช.ประจำ จังหวัดสระบุรี ได้เข้าพื้นที่เพื่อสังเกตการณ์การดำเนินการคัดเลือกในครั้งนี้ ให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โปร่งใส เป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ ณ สนามสอบโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:30 น.นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมและมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างและพัฒนาสื่อสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษโดยใช้ Generative AI ที่โรงเรียนบ้านหมอ พัฒนานุกูล โดยศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มการจัดการศึกษาเรียนรวมจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาระดับพื้นฐาน ทั้งนี้มี นายดนุพล บุญชอบ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี เป็นวิทยากร และมีบุคลากรจากโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมรับการอบรม ณ ห้องโสตทัศนศึกษา อาคาร 1 โรงเรียนบ้านหมอ พัฒนานุกูล วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมการประชุมระดมความคิดเห็นปัญหาหนี้สินของข้าราชการ ที่รัฐบาลอยากแก้ไข จะสำเร็จได้ด้วยระบบสหกรณ์ผ่านระบบ Zoom Meeting ทั้งนี้มี นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ประธานกรรมการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย กล่าวรายงาน ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำเสนอประเด็นปัญหาหนี้สินของข้าราชการครูและมาตรการการแก้ไขปัญหาของภาครัฐ ณ ห้องเกียรติภูมิ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลของครูวิทยาศาสตร์ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อยกระดับสมรรถนะผู้เรียนตามกรอบพิซซ่า เพื่อยกระดับสมรรถนะดิจิทัลของครูวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้มี นายกิติพจน์ โกสันเทีย ศึกษานิเทศชำนาญการ และรองศาสตราจารย์ดร.เอกรัตน์ ธานาค อาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นวิทยากร ณ ห้องประชุมอัญชัน อาคารอเนกประสงค์ มากโทธรรมสาร โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล วันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมและมอบเกียรติบัตรให้แก่วิทยากรและผู้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สำหรับครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในยุคดิจิทัล จัดโดยศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ทั้งนี้มีรองศาสตราจารย์ ดร.สิริพล แสนบุญส่ง ประธานสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นวิทยากร ณ ห้องประชุม 106 ปีชาติการ พระครูสอนกิจพิมล โรงเรียนหนองแคสอนกิจพิทยา วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมการประชุมสัมมนาเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของ อกคส เขตพื้นที่การศึกษา ทั้งนี้มีพลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบนโยบายการดำเนินงานของอกคส เขตพื้นที่การศึกษา เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ณ โรงแรมแกรนด์ ริชมอนด์ สไตลิส คอนเวนชั่น อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมพัฒนาทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล การใช้แคนวาเพื่อการสร้างสรรค์ผลงานและการใช้ภาษาในการจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ซึ่งโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โดยศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ SCEC ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในศตวรรษที่ 21 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ปั้นทักษะ 5 บทเรียนใหม่ สำหรับนักเรียนยุคดิจิทัล ซึ่งโรงเรียนแก่งคอย โดยศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ SCEC ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในศตวรรษที่ 21 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในเขตพื้นที่บริการของศูนย์ ณ ห้องเกียรติภูมิ โรงเรียนแก่งคอย วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมและมอบเกียรติบัตร การอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ กับการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และส่งเสริมการปฏิบัติงานของครูและพัฒนาการเรียนการสอนในสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ณ ห้องเมขลาเพชร โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา วันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:30 น.นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจประจำจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ 5/2568 และการประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยส่วนภูมิภาคจังหวัดสระบุรี และคณะกรรมการสอปส.จังหวัดสระบุรี ทั้งนี้มี นายบัญชา ชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงที่ประชุมรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานด้านการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ รายงานผลการปฏิบัติงานของการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า สรุปสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ปปส.ภาค 1 และเป้าหมายการดำเนินงานในปี 2568 ณ ห้องประชุมพระพุทธบาท ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระบุรี วันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมรับชมถ่ายทอดสดการประชุมออนไลน์ ชี้แจงการดำเนินงานพัฒนาของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED ในกลุ่มโรงเรียน โครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ทั้งนี้มี ดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัสธำรง ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม และเน้นย้ำนโยบายของพลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ผ่านกระบวนการจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ซึ่งมุ่งพัฒนาเด็กไทยให้เป็นผู้เรียนที่ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความสำคัญของความปลอดภัย และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชากร สพม.สระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมประชุมการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดและได้กำชับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาถือปฏิบัติ วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:30 น.นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ร่วมเป็นประธานในการรับมอบห้องสภานักเรียน โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คณะนักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงาน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากคุณไพโรจน์ ผดุงศิริพานิช นายกสมาคมผู้ปกครองและครูสระบุรีวิทยาคม ในการพัฒนาห้องสภานักเรียน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ของนักเรียนเสริมสร้างกระบวนการประชาธิปไตย และส่งเสริมภาวะผู้นำในหมู่นักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพของตนเอง และเตรียมความพร้อมให้เยาวชนเป็นพลเมืองที่ดี มีจิตสำนึกในสิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ของตนเอง ตลอดจนรู้จักการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิตในสังคมประชาธิปไตย ณ ห้องสภานักเรียน โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม